สู้ไม่สู้ โอ้ป่านแกนนำเนาะสู้ไม่สู้นะ สมัครแกนนำบอกค่อยมีคนบ้านเฮาดอกมีแต่คนไตละหลายอ่ะพลังเสียงพระเจ้าค่ะพี่น้องครับ คนไตเป็นแกนนำเหมือนแต่โยมทุกเวทีอาตมาเบิ่งแล้วแกนนำหลักๆคนไตเบิดเพราะว่าพลังเสียงนึกภาพคนภาคกลางเป็นแกนนำ พี่น้องครับโอ้เสียงธรรมดาโพดหวานโพดคนอีสานบ้านเขาเป็นแกนนำสวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ว่าซุ่มนุ่มในวันนี้ ฟังแล้วอยากจะเซิร์ฟใส่เหลือเกินโยม มีข้าวเหนียวส้มตำอยากจะปูเสือสู่กันกินเหลือเกิน ถ้าเกิดคนเหนือเป็นแกนนำโยมเอ้ยโอ้ย อีปี้อีน้องอีปี้อีน้อง พี่น้องพี่น้องจะอี้จะอันจะอันจะอี้หมาปะเลอะหมาปะเลอะ อยากกินน้ำพริกหนุ่มเหลือเกินโยม คนไตเป็นแกนนำขออนุญาตเวลาแกนนำต้องลุกเด้ อย่าว่ากันเด้อประมาณลุกเกินเสียบุคลิกเล็กน้อยตรงดึงจีวรจีวร เหงื่อมันไหล พระองค์จีวรเต็มตัวเนี่ยย่ำเหงื่อไหลไหลเร็วกว่าโยมแล้วเวลาเหงื่อไหล สบงมันจะเข้าวินนะโยมนะ เป็นห่วงวิทยามากเลยหมอแหงเหงื่อไหลเร็วกว่าห้องอยู่ดึงจีวรดีๆเวลาลุกโยมอยากจะดึงให้โยมก็ว่ากล้าดึงเนี่ยหาว่าละลาบละหลวงพระเดี๋ยวหาว่าอนาจารพระ อ่ะขออนุญาตนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งดูมาเหมือนกัน พี่น้องครับ อาตมาเนี่ยเป็นพระสายสามอย่าว่ากันในโลกนี้พระมีกี่สายจ๊ะเขาวัดเขาว่าดูพระมีจักสาย สองสายสายบ้านแล้วก็สายป่ามีสายป่าอรัญญวาสีป่าต้นไม้เต็มไปหมดสองคามวาสีสายบ้านเนี่ยสายบ้านมาจากกรุงเทพด้วยกรุงเทพด้วยนี่ อยู่นี่ก็มีสายบ้านก็มีวัดบ้านวัดบ้าน อาตมาหลังๆเนี่ยเป็นพระสายสามแล้ว สายสามพุทธมณฑลเหรอคะ เรียกตลกกันนะโยมได้ สายสามก็สายฮา เอาความห้าเนี่ยละว่าอยากให้โยมเครียด บ้านเมืองก็เครียดน้ำมันก็ขึ้นแก๊สก็ขึ้นราคา อันภาษีก็ขึ้น ภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% ว่าจะขึ้นเป็น 10% พะนะไฟก็ขึ้นน้ำก็ขึ้นบางคนเครียดอาตมาเป็นพระก็อยากให้โยมเครียดก็เลยเป็นพระสายสามสายฮาสถาปนาเองโดยมีอาตมาเป็นเลขาธิการประธานกับรองประธานไม่มี เป็นแต่เลขาโยมเอ้ยโอ้เป็นแต่ว่านั่งเป็นแต่ว่านั่งแล้วเนาะโอ้ยหัวจะหัวมันตั้งอย่างเนาะข่าวอยากมาเด้อเอาขึ้นมาอยากมา เอาขออนุญาตนิดนึงเมื่อคืนนี้อย่าไปฟังเอาเครียดนะล่ะคนมีธรรมะเนี่ยต้องฟังเอาความสุขเมื่อคืนนี้ขออนุญาตเลยใช่ไหมเนาะณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ พี่น้องครับสำเนียงไทย เพื่อนผมเล่านิทานเรื่องเปาบุ้นจิ้นให้ฟังครับพี่น้อง หากภรรยาของจั่นเจาทำผิดกฎเสียเองถูกเปาบุ้นจิ้นตัดสินประหารชีวิตคำถามคือมันน่ะบอกคือเลย จั่นเจาจะช่วยภรรยายังไง หนึ่งร้องขอชีวิตกับท่านเปาตื่นผิดครับพี่น้องจั่นเจาไม่ทำแบบนั้นมันจะดี บอกคือเราบอกคือ สองจริงภรรยาหนีไปเลยเพราะจั่นเจามีวิทยายุทธีล้ำเลิศตื่นผิดที่เช่นเดียวกันครับพี่น้องก็ไปทำแบบนั้น เขาบอกว่าก่อนที่เปาบุ้นจิ้นจะประหารชีวิตไกล จะสั่งให้เปิดมีดแล้วโยนติ้ว จังหวะก่อนที่จะโยนติ้วครับพี่น้องให้จั่นเจานั้น กราบขอไปครับพี่น้องครับเอามือไปจับแหนมตุ้มจิมเปาบุ้นจิ้น พี่น้องรู้จักแหนมตุ้มจิมไหมครับ พี่น้องยายรู้จักไหมครับ ขอไปนะครับเอามือไปจับไข่เปาบุ้นจิ้นครับพี่น้อง จริงๆพูดก็พอไม่น่าทำมือเลยนะครับพี่น้อง body language มันจะไปตามคนมีภาษาอังกฤษเนี่ยเห็นเป็นมาจากอเมริกาโซ่จังหน่อย body language ภาษากายแปลงงๆนะครับเนาะ เอามือไปจับไข่เปาบุ้นจิ้นครับพี่น้อง ก่อนที่เปาบุ้นจิ้นจะโยนติ้วครับให้จั่นเจานั้นบีบสุดแรงเกิด เปาบุ้นจิ้นจะพูดทันที ปล่อย หลุดก็ดีครับพี่น้องครับ กราบขอบคุณพี่น้องมากครับพบกันใหม่ที่สกลนครครับพี่น้อง อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด เอา